สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกท่าน วันนี้บ่าวมิตรมาเดินนะครับ เดินชมวิว ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จุดนี้ยังไม่เคยเดินนะครับ พาท่านผู้ชมครับนี่คือ ทำเขาเรียกว่านะครับ น่าจะเป็นรถเอ้ย น่าจะเป็นเรือโป๊นะเก็บขยะนะครับ เก็บขยะนะครับน่าจะใช่ครับ เรือเก็บขยะ และ วัชพืชนะครับ โหสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครโอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่แปลกใจนะที่ ริมครับ ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จะสะอาดนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมครับ ไม่มีขยะเลยครับ เพราะว่าคนไทยใส่ใจเรื่องความสะอาดจริงๆนะครับนี่ครับ ป้าดโชท่านผู้ชมครับ แต่ว่าจะมีรถเก็บขยะแบบนี้แล้วเอ้ยมีเรือเก็บขยะแบบนี้นะครับ ป้าดครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นตรงนี้ก็ จะสวยงามมากๆครับ เห็นไหม มีหลายลำนะครับ โอ้โหท่านผู้ชม นี่ครับ แบบที่คีบขยะแบบว่า นะครับ ทำความสะอาด ขยะ ที่ลอยมาจากน้ำ ครับ เพื่อจะให้นะครับ น้ำแม่น้ำเจ้าพระยานี่สะอาดแล้วก็นะครับ ไม่มีขยะนะครับเห็นไหม เมืองไทยมีแบบนี้ด้วยนะครับ บ้านมิตรไม่มีนะครับ สุดยอดจริงๆครับ สวยจริงๆครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ เดินชมวิวนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สวยจริงๆ นะครับ จอดไว้หลายลำนะครับ ไม่น่าเชื่อนะไทยมีแบบนี้ด้วยครับ ครับ มาโถนะครับเรือสปีดโบ๊ท สำนักเทศกิจอ๋อเป็นเรือทางเทศกิจกรุงเทพมหานครนะครับ เรือเทศกิจนะครับ เถอะ นะครับก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับมา เดินออกกำลังกายนะครับ พาลูกพาหลานมา เดินออกกำลังกายตรงนี้ก็วิวสวยจริงๆครับ น่าเดินเล่นมากๆครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ นะครับ อันนี้ก็เรือ ดินเนอร์ครับรับนักท่องเที่ยว นะครับ มองเห็นใกล้ๆก็จะ เป็นวัด ก็เป็นอันนี้ครับ สถานี ราชินีครับ จะมีนักท่องเที่ยวนะครับต้องเรือดินเนอร์แล้วก็ไปลงตรงนั้นเยอะ เหมือนกับทะเลนะครับ อ๋อเรือดินเนอร์ เรือดินเนอร์จะวิ่งช้านะครับ นี่ถ้าเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะ ไปถึงนู่นครับวัดกัลยาณมิตรครับ ตรงนี้สวยมากๆเลยครับ ครับ สมาธิไซต์ ครับ นี่ก็เป็นเบอร์โทร นะครับสำหรับใครอยากจะโทรจองนะครับก็088นะครับ190 8889โอ้โห โทรเข้าเบอร์นี้แล้วก็จองตั๋วได้โอ้ท่านผู้ชมครับ ก็คือนะครับสะอาดจริงๆนะครับดูเลย มาชมเรือแล้วก็เห็นไหมท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็เห็นสะพานพุทธยอดฟ้านะครับสะพานพุทธ ครับ นักท่องเที่ยวนะครับเดินมาจาก นะครับวัดกัลยาณมิตรนะครับ นู่นนะครับเยอะนะครับ ถือว่าเป็นโอ้วันนี้เป็นที่จุด นั่งพักผ่อนนะครับนั่งพักคอยครับ ห้ามจับปลาเนี่ยจะมีข้อห้ามอยู่ครับ ห้ามจับปลาแล้วก็ ห้ามจับปลา ฝ่าฝืนนะครับมีโทษปรับ ตามกฎหมายนะครับ ตรงนี้เป็นที่ห้ามมาดนะครับ เรือที tourist boat นะครับนักท่องเที่ยวเต็มดาดฟ้าของเรือครับ โอ้โห ดาดฟ้าชั้นบนชั้นล่างนะครับเยอะนะครับ สวยจริงๆครับ ทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ เดินสุดยอดนะครับ ไอเดียของคนไทยนะครับ
จำได้เลย
ที่ถูก นี่เป็นเรือลากสินค้านะเป็นเรือโป๊ลากสินค้า ถือว่าเมืองไทยนะเศรษฐกิจทางน้ำนี่โกยเงินมหาศาลนะว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่านะครับ ทำสินค้านี่ก็โอ้โหนะครับ สุดยอด การท่องเที่ยวไทยก็ถือว่าบูมนะครับโกยเงินมหาศาลกับนะฮะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ โอเคท่านผู้ชมบ่าวมิตรขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ ริมนะครับ ทาง วิ่งออกกำลังกายริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ